ค่ะสวัสดี เอฟ ซี มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งน้องนลินหาแมงสอน น้องนลินหาแมงสอนนะคะ เบิ่งผู้ ไหนอ่ะ ได้อีหลีเอาเร็วๆอืม เอาละแม่เจ้าบัดทินฮะ ห้องหากระบเห็นนี่นี่มาทางนี่ อืมนี่ดิ
เด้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 
นี่อีกตัวหนึ่งมันอยู่นี่นี่ หนูทับมันเออ อืม
Yes.
เอานี่เร็วๆ เด้ เก่งอะไร เก่งเธอเด้อนี่เด้อหาแมงสอนก็เป็น
ดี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 
นี่มาทางนี้ที่ทางนี้ยังไม่ควัดนี่ ป้า ป้า เอาวงเดียวเป็นสิบโอ้ โหคือหมานแต่ว่า นลินคือหมานแท้ โอ้
เดี๋ยวดูเข้าไปแล้ว
อืมอืมอืม ฮะ ฮะ เอาเร็วๆนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ โอ้นี่นี่เห็นไหมนี่ตัวหนึ่งนี่ นี่หางมันแล้วนะ คือเก่งแท้
ลงขี้ตมเลย
ก็ลงขี้ตมฮัลโหลเวอ เบิ้งนี่ <laughs> นี่ เป็นหนองคือควายน้อยนี่ <laughs> เอาเร็วๆนี่ ตรงนี้ที่นี่ โอ้ดูสู พูดนะ <laughs> คือควายน้อยนี่ นี่เห็นไหมมันยุยิยุยิยุยินี่นี่ดูดูเห็นไหมนารินมันตีเนี่ยมันขยับเนี่ยนารินนู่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 น อืมมันขยับ เบิ่งเอาไปเก็บปลาหมานเด้อเบิ่งผู้น้องนาริน <laughs> ควายน้อยควายน้อยหาแมงสอน
อาหารหน้ามา น้องอลินทำอะไรคะอาหารหน้ามานิดนึง ทำอะไรคะ
อ่ะเร็วๆเร็วๆเอาเลยแล้วป้าจะพาไปอาบน้ำนั่นนี่เอาให้มันหมด เบิ่งผู้แมงสอนเพิ่นก็บักหลายนึง
อุ้ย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  ดีได้สามตัว
<laughs> นี่ทางนี้ล่ะทางนี้นี่นี่
ตอนนี้เห็นหัว
นั่นเหรอ
มันขาด
อืมตรงนี้นี่ลองดูดิมันจะมีไหม <laughs>
เฮ้ย
นี่ มีจริงด้วย
เอ้ย
มึงลดข้าวติดมือบัดนี้ กินข้าวก็บ่ได้บัดนี้ข้าวติดมือ <laughs> ไปไปไปอาบน้ำ
เอีย
เยี่ยเอ็งเบิ่งผู้ เป็นน้องขี้ควายเลย
ควาย
ดูแมงซอน เออคุณยายไตพี่ตักออกหมดแล้วอันนี้นารินก็หาเหรออันนี้เหรอ
แต่
ปลาเอามาเอามาเอาตะกร้ามา เอานี่มาเอาไปรวมกับของยายอ่ะจับขึ้นจับขึ้น ดูน้องนลินหาเอามาใส่กระมังคุณยาย อ๋อได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เก่งจังเลย
เอ้ยมาเกะตัวเล็ก
<laughs> เก่งจังเลยได้เยอะจริง
ตัวเล็กเออ
ๆมงโห หากินหมานละเด้อน้อง <laughs> คิดตม
ดินหากิน
เออลินหากินหมาน อืม อืม ไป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 อาบน้ำโอ้ย
มันก็มี
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า น้องนลินเล่นขี้ตมแล้วไปจัดการอาบน้ำให้ก่อน ว่าอยู่ห้องหายไปใส่ ไปไปไปบาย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 ก่อนบายป้าลุงก่อน
บ๊ายบาย
<laughs>